<laughs> ตาที่แลนลงดอย ปาด น้องขวัญ
เก็บเลย
ปาด พู้นน่ะ
เก็บอู้
เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งนำกันครับผม นี่เด้ จูมใหญ่ ปาด น้องขวัญ
ตัดได้บ่เนาะ เอาเห็ดไปก่อนแป๊บนึง
<laughs> ตัดได้บ่ มันบ่ มัน <laughs> เอาเฮ้ย เอาเก็บยาวๆ เนอะ เดี๋ยว นี่ทางนี้อีกสาม แต่ว่าสีเข้มๆ เนาะ สีงามๆ สีสวย โอ้ ตัดขางาม ครับ โอ้ย ครับ เห็นหมู่
อุ้ย ขาแข็ง
ครับ ซ่านนี่เกิดบักหลายพี่น้อง ครับ แจ็คพอตแล้วน้องขวัญมื้อนี้
ใช่
เออ นะครับ ใส่ทางไหนแน่น้องขวัญ ป๊าด พุ่น แดงจึ่งครึ่ง เอาพี่น้องขวัญ พุ่นแม่นะ พุ่นนี่แม่ ป๊าด พุ่นบักหลายพี่น้อง
น่าจะเป็นสีนะ
น่าจะเป็น
ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับหนุ่มอีสานบ้านเฮา แล้วกะแม่น้องขวัญเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้กะน้องขวัญก็มานำเด้อพี่น้องครับผม
สวัสดีจ้า
ครับ
เอามีคนละดวงเลย
แม่นครับ มื้อนี้กะขึ้นดอยตอนสายๆ เนาะแม่น้องขวัญ
จ้า
ครับ มาพ้อกันกับบรรยากาศช่วงสายๆ ครับผม
ก็มาพ้อกับเห็ดขาวเด้
แม่นครับ มื้อนี้มาพร้อมครอบครัวครับผม จั่งใดก็มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องครับ สิหมานบ่เนาะแม่น้องขวัญเนาะ ไปลุยกันครับผม พุ่น ตอนนี้พ้อแล้วครับ <laughs> เป็นเห็ดข้าวแป้งครับผม อุ้ย เกิดเป็นหมู่พี่น้องครับผม งามๆ เลยพี่น้อง เอ้า เก็บซอยกัน
เก็บ
เห็ดอิหยังกันน้องขวัญ
เห็ดข้าวแป้ง
ว้าย คือบ่จัก
เห็ดข้าวแป้ง เห็ดหนาวขาวครับพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งครับ อุ้ย ดอกกำลังแกงพี่น้องครับ กำลังหวานเนาะแม่น้องขวัญ
ดอกจุ่มๆ
จีด้วย
ครับ มื้อนี้น้องขวัญมานำได้ฮอดห่อขนมครับผม ครับ จั่งใดก็ลุ้นนำกันกับน้องขวัญเรื่อยๆ เด้อพี่น้องครับ สิหมานบ่ครับ นั่น เห็ดหยังล่ะแม่น้องขวัญ เห็ดหยังบ่น้องขวัญ แม่น เห็ดข้าวแป้ง เอาลุยครับผม
นี่ สวย
ดอกงามๆ ครับ
นี่จ้า เห็ดไข่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ สวย
เห็ดไข่ขาวครับผม ไป ลุยต่อครับผม
นี่จ้า เห็ดก่อแดงเนาะ อันดอกหนึ่งจ้ะ
เห็ดก่อแดง
สองดอก
เห็ดกระมวลนะ คุณครับ เห็ดก่อแดงครับผม โอ้ย งามๆ
แล้วมาเก็บกันละ
โอ้
โอ้ ขายไม่ต้องขวัญ
ครับ
โอ้ เอา อึ๊บ นี่ ลองตัดออกมั่งนี่ ตัดนิดนึงนี่
ตัดนิดนึง ครับ เอา กำลังสิได้แกงครับผม ไหลนะ กำลังหมาน ไป ลุยต่อครับผม
เห็ดนาแหละจ้า ดอกหนึ่งจ้า ยึบนี่ นั่นแหละ
เอาดอกหนึ่งทางนี้ครับผมน้องขวัญเมื่อยแล้ว <laughs> กำลังจุ่ม
ขาอ่อนยอนแล้ว นี่จ้าเห็ดก่อแดงหนึ่งดอกเอ้ยดอกหนึ่ง
นี่ครับ หนึ่งดอกแค่ดอกหนึ่ง
หนึ่งดอก
เอาปุ่นดอกหนึ่งทางเทิงแม่น้องขวัญ
นี่ข้างเทิง
เรียนลูก
มาอยู่นี่นี่เอง
<laughs> จะเปล่าเลย
ยัน
เออ จึ๊บนี่
โอ้งามอยู่สองจุ่มครับผม
สองดอก นี่วะ นี่จ้านี่ดอกนี่หาไ่เห็น
ว้าวโอ้ดอกนี้คืองามแท้น้องขวัญ
ย่างไก่
โอ้นี่
งามปะ
งาม
มา
ย่างไก่
นี่ ครับอีกจุ่มหนึ่งครั้งนี้ครับผม
สองจูมได้
ครับ
ข้างล่างอีก
นี่ครับสองดอกครับ จุ่มกำลังงามปุ่นอู้กำลังบาน ดอกหนึ่งครับผม
โอ้ก้อนหิน
<laughs> กอแดง
เห็ดก่อแดง ปุ๊บ
ดอกงามนะ
เนียน
นี่กำลังจะแห้งขวัญให้เด้อจ้า
ครับ เอาน้องมาพี่น้องขวัญ
ดอกนี้แหละ
ว้าคืองามแท้
จุ๊บ งาม
งามคือจังไผ่เนี่ย
งามคือจังแม่
งามคือจังแม่ <laughs>
เดี๋ยวแม่สิให้เงินหมดแล้ว
ครับจะได้กลับเป็นกำลังใจให้น้องขวัญเด้อครับมื้อนี้น้องขวัญอยากขึ้นดอย
ขึ้นดอยเมื่อยๆ
<laughs> เนี่ย เอาลุยครับผมปล่อยอีกแล้ว
เอาแม่ลูก
โอ้โหเห็ดไข่ดอกนี้
เอาจักดอกแม่น้องขวัญ
นั่น เอาลูก แม่เก็บเอง
ด่าเมื่อยไป เอา
เห็ดไข่สองดอก
จุ่มหนึ่ง
เฮ้ยดอกนี้
โอ้จุ่มนี่คืองามแท้น้องขวัญ
ไข่
โอ้ย
นี่น่าเก็บปะเนี่ย
บอก
มาเบิ่งจุ่มนี้
ปาด
มานี่ดี
ไม่ได้เก็บเดี๋ยวจะเสียใจจุ่มนี้
มัน <laughs> มันบ่น้องขวัญมันแล้ว
โอ้เห็ดไข่เด้อ
ฮะ
ไข่
เห็ดไข่บ่
แม่นบ่บ่
แม่นเห็ดเขาเขียวแป้งจุ่มเห็ดเขาแป้ง
เอาไม่ลูก จุ๊บนี่ จุ๊บ
มัน
ตัดเลย
แม่นจุ่ม
หุ่นอีกดอกนึง
ใส่
เนาะเอาเดี๋ยวเคลียร์ เอานี่ไง
เออ
โอ้
อีกจุ่มหนึ่ง
หาบ่เห็นจึ๊บโอ้
เห็ดข้าวแป้งครับผมกำลังจุ่ม
เห็ดข้าวแป้ง
หวานสีเหลือง
นี่จ้ะเห็ดผึ้งหวาน ตัด
อ๋อเห็ดผึ้งหวานครับผมเห็ดผึ้งเหลือง
โอ้ โอ้สวยบักคักเลย
โอ้นะโอ้ยสวยกว่าครับ
นะ
นั่นคุณแม่น้องขวัญ
ดอกนึง ดอกนึง
คุณน้องขวัญ คุณดอกนึงไปเลย
โอ้นี่เด้ดอกนึง
ครับ
อีกดอกนึง
ดอกกำลังจุ่มๆ
จุ๊บ นี่ ซาจ้าดอกนี้จ้าโอ้โอ้
แม่บอกว่าตัดขาได้ก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้ นี่ตัดขาก็ได้นี่ สวยมากๆนี่จ้าเห็ดก่อแดงดอกนี้จ้า สวยขนาด
พี่จุ่มงามแทนน้องขวัญโอ้นะปื๊ด
งาม
อ่ะ
ไปอีกดอกนึง
เนี่ยคุณครับ ทางลายอีกสองครับผม
โอ้ไป
น้องขวัญพี่
เก็บเลย
นี่ดอกงาม ให้แม่ แม่ก็อยากเก็บ
เอามาพออีกหมู่หนึ่งครับผม
นี่จ้ะเห็ดก็แดงโอ้บักหลายเลยทางพุ่นจ้าล่ะ
ทั้งหลังหลาติลูก
หลัง จุบโอ้ย นี่
ดอกงามอยู่น้องขวัญกำลังแกง
โอ้สองดอกโอ้
เนี่ย
ขนาดเลย จึบ โอ้ขา
อ้าว มันเหมือนคือมาได้ขา ที่ได้อีกสอง
อันนี้อาจจะเป็นดอกกีก็ได้มั้ย
เนี่ยเป็นดอกกี
จึบ
จักกีลูก
กีเดียวมั้ย
กีเดียว สู่ซี่กีไปไหนเนาะลูกเนาะ
สี่กี กีน้อยหน่อย
เป็นข้างหลังอีกตอนนี้
เหยียบลูก
ข้างหลัง โอ้งามขนาด จุบโอ้นี่ นี่ บ่สวย
ดอกนี่นาแตกก็น้องขวัญ
โอ้ มันดึงอ่ะ โอ้
เห็นปะ
เดี๋ยวมั้งโอ้ยขาแข็ง
โค้งกันแล้ว
นี่จ้าเห็ดก็แดงอู้
อีกจูมหนึ่งทั้งนี้ครับ
หน้าแตกเลย จึ๊บ โอ้ นี่จ้าจีน้อย จึ๊บ โอ้
เล่าอะไรเนี่ย
นี่ นี่
หมดแล้ว
ลาพ่อแจ็คดอกกัน
สองดอก นี่จ้า
นี่ครับ
อุ้ยขนาด ไว้
เมื่อกี้หน่อยพันหลายๆน้องขวัญพุ่น
จี
ปิดไว้เห็นมันไง
ปิดไว้มันใหญ่เลย
เอานี่ได้ดอกนึงกำลังจิบ
เอ๊ะ ไม่ได้ไป
นั่นกำลังหิบไปนั่นดี
โอ้ยขนาด จึ๊บนี่ สองดอก นี่จ้าหนึ่งจูมเห็ดก็แดง เป็นเห็ดธรรมดาที่เรากิน
เห็ดธรรมชาติจ้ะน้องขวัญ
เห็ดธรรมชาติ
ธรรมดา
ดอกสีแดงพี่น้อง
ดอกสีแดงละเห็ดแดง
เห็ดอะไรอะ
ใส่น้องขวัญ
เอาเก็บเอาเต็มละ
นี่เห็ดอะไร
เห็ดหยังน้องขวัญ
เห็ดอะไร
หาแหล่คือไผ่
โอ้
มันคือเจ้าของวะ
บอก นี่
เอา
ได้
ดอกหนึ่งทั้งนี้ครับผม
ไง
เต้าหาบเหรอพี่น้องน้องขวัญ ให้น้ำแล้วคุณ ไปอีกดอกหนึ่งทั้งหน้าครับผม โอ้ดอกนี้ไง
มาแต่เช้าก็สิได้อยู่ดอก
นี่ครับ
นี่จ้าเห็ดก็แดง
เอาอีก
ดอกนึงจ้ะ
ครับอีกจุ่มหนึ่งครับผม
ตุ๊บอ่ะ ได้อีกดอกนึง
โอ้ทั้งหนาไหมน้องขวัญ
อาจจะหาว่าเห็น
อันนี้ จุ่มหน่อยให้จุ่มใหญ่
จุ่มหน่อย อุ้ย
หวานหวาน
หวานแน่นอน จ้าสามดอกจ้า
ครับอีกหมู่หนึ่งเด้อพี่น้องครับ
ขาแข็ง
น้องขวัญบักหลาย
ครับซ่านนี่เกิดบักหลายพี่น้องครับแจ็คพอตแล้วน้องขวัญมื้อนี้
แม่อ้าย
โอ้
พุ่นนะครับ
สามดอก
จ้าน้อง
ไปทางไหนแน่น้องขวัญป๊าดพุ่น
ขวัญพุ่นน่ะลูก
แดงจังครึ่ง
แน่นอน
เอาพี่น้องขวัญ
นี่
พุ่นแม่นะพุ่นนี่แม่ปาน
น้อง
พุ่นบักหลายพี่น้อง
เก็บอันนี้ก่อนนะ
มาเอาน้องขวัญเก็บทางนี้ก่อน
มานี่
ป๊าดหมู่นี่บักหลาย
ตัดขาเลย
แม่นครับข้างหลังก็มีเลยน้องขวัญระวังเหยียบเด้อพุ่นพุ่นอีแม่ปาดปาดอยู่พุ่น
แม่ปาดบักหลายเลยโอ้ผีสองดอก
แม่นเอาเก็บแบบยาวๆเลยน้องขวัญ
โอ้เก็บยาวๆแบบว่ามันๆเลย
แม่นมันๆเลย
ลูกโอ้นี่
เอาใส่ตาก่อนน้องขวัญ
สี่ดอกเลยไปพูน
นี่เด้ดอกนึงอ่ะ
โอ้ลืม
หมู่นี่บักหลาย
พุ่น
พุ่นนะปาดเอาเครื่องตาแล้วต้นน้องขวัญนี่
มันบักคัก
มันบักคัก ไปทางไหนเนี่ย
เหยียบได้ลูก
เหยียบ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 เอานี่เด้ดอกนึงน้องขวัญ
เดี๋ยวเอาตาไว้ตรงนี้โอ้ยหลายขนาด
หลายขนาดนะเอาเก็บไปเรื่อย
มันบักคักเลย
มันบักคัก
เออโอ้ย
เอาตามมาน้องขวัญนะพี่เด้
โอ้ยโอ้ยตัดหยา
ขามันแข็ง
น้องขวัญมีหลายอยู่เด้อลูก
ฟ้าแดงจริงๆพี่น้องเอ้า
โอ้
<laughs> ตาตีแลนลงดอยปาดน้องขวัญ
เก็บเลย
ปาด
นึงอ่ะ
คุณน่ะ
เห็นบ่
เก็บอู้ขา
แล้วเบิ่งนี่แม่อ้าย
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับผม
โอ้
หลุนน้ำน้องขวัญเรื่อยๆครับผมคุณน่ะขาแดงจึงครึ่ง
เอ้าตัดหยาก
เอาเขา
เอาเขาอีกเออนี่เด้จุ่มใหญ่
จุ่มใหญ่
น้องขวัญ
ตาได้บ่เนาะเอาเห็ดไว้ก่อนแป๊บนึง
<laughs> ตาได้บ่
นี่
นี่น้องขวัญ
โอ้ขาก็ใหญ่เนาะ
เนี่ยเห็นตั้งแต่น้องขวัญ
น้องขวัญ
ไปลงไปอีก
สองดอก
ปาดหมกหลายมันบ่มันเอาลุย
นี่ก่อน
เอาเก็บยาวๆเนอะพี่น้อง
นี่ดอกนึง
เกิดเป็นหมู่ครับผมหมู่นี่หลายเติบครับ
มันน่าเสือเลยว่าจะมี
แม่นครับเครื่องตาพุ่นละ
นี่ดอกนึงดอกนึงเอาเก็บไว้มา
เก็บไว้
เก็บไว้
เอาเก็บไว้พุ่นไปหาแม่
ตามันลูก
ตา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 
ไปทางพุ่นปาดคือหลายแท้
นี่ดอกนึงเอาดอกนี้ก่อนเถอะ
เนี่ย
จุ๊บดอกเถามั่ง
นี่ทางนี้อีกสาม
คือว่าไม่กี่หลายดอก
แม่นครับแต่ว่าสีเข้มๆเนาะครับ
นี่
สีงามๆสีสวย
นี่อีกดอกนึงจุ๊บอู้อู้
อะไรบ่
นี่
โอเคโอ้ตัดขาสวยขึ้นบ่
น้องขวัญ
ปึ๊บ
โอ้ เอาตัดขาสวยๆ
ปึ๊บโอ
สวยโอ้ตัดขางาม
้
หวานอยู่ด้านลูก
นี่นะครับอุ้ย
มาเบิ่ง
เห็นตาเดี๋ยวไปน้องขวัญยังไป
โอ้
สองดอก
จักดอก
โอ้นี่ไงสอง มาโอ้หมดแดง นี่แม่
คุณแม่ไปอีกแล้วคุณ
ไปนี่โอ้
เอา
ไปติดตาไป
ลงตาไปถือตา
ป้าที่เนี่ย
ปล่อยไป
ไป
หุ่นปาดหุ่น
อ๋อเต็มตานักมาค่ะ
มีดอกนึงมีดอกนึง
ดอกนึงเอาดินก่อน
เอาจุ่มหน่อยก่อน
จึ๊บนี่
โอ้หลายขนาด
ดอกนึง
หุ่นนะครับ
จึ๊บนี่สองดอก โอ้นี่ดอกนึง
อ้าวงามๆ
โอ้เชื่อมันนี่
แม่นครับเชื่อแต่น้องขวัญ
เชื่อมัน
เชื่อเห็ดมันเชื่อมัน
โอ้อีก
<laughs> เอานี่จุ่มหนึ่ง
ไหน
เชื้อมันค่ะ
กำลังขึ้นตรงนี้พี่น้อง
มาอีกดอกนึงพี่สองดอก ตัดเสียอันนี้ อันนี้ตัดไปละ
สวย
นี่ได้ลูกดอกนึง
นี่
ไม่สวน
นี
สวยโอ้น้องขวัญตัดขางามขนาด <laughs> เต็มมือเลย
นี่อู้
จุ่มอย่างไงน้องขวัญ
จุ่มไง จุ๊บโอ้ย
สีสวยงามครับผม
สวยมาหูกับดอก
<laughs> เอาจุ่มหนึ่งทั้งนี้ครับผม
นี่อู้ จุ๊บ
สีก็ยังจางน้องขวัญสี
สีจาง
บ่แดงเนาะ
มันบ่แดงเท่าใด
ครับแต่ว่าใหญ่
โอ้ยไง มาเบิ่งเดี๋ยวต
จักดอกอยู่นี่
ี สองดอกมั้งนี่
สองจูม
สองจูม
สองกี
สองกี สองจูมหรือว่าสองกีกันเนี่ย
นะ จักกีสนุก
สองกี
สองกีบ่หอดสี่กี
นี่ สามกี
เอา สองดอกครับผม เอาเห็ดไข่ครับผม
โอ้
สองจูม
เห็นว่าสองจูม
<laughs> เอาหลาบ่เห็นเตะ
นี่มา
สองจุ่ม
โอ้นี่ได้เห็ดแดง
แม่นครับ เอา
มาได้บ่
โอ้มือ
เห็ดก่อแดง
เอาได้บ่ลูก
โอ้ นี่เอาขา
อ๋อได้แต่ดอก
เป็นค่าก่อนหือ
พูดอีกดอกหนึ่ง
ไปลงไปจ้ะ
ดอกใหญ่เลย
ดอกไงบ่
ดอกใหญ่
ป้าตอนนี้คือไงเถอะน้อง
ป้าซ้ำไผ่นี่
ตำประมาณซ้ำหนึ่ง
ซ้ำน้องขวัญ
มาเก็บเลย
ดอกไง
นี่
ฮะ
โอ้
ฮะ
ขาสวยมาก
น้องขวัญ
อุ๊บนี่
ป้าดคือไงแต่ ซ้ำน้องขวัญเลยดอกวะฮะ ป้า
โอ้
คุณน่ะ
my god
ไม่กอด นี่หอดฝรั่งบัดนี้เอาลุยครับผม
มา ไม่เก็บดอกนั่นเก็บดอกนี้
เอาเก็บน้ำกัน
เก็บเลย
แม่ป้า
โอ้
แต่ละดอกโอ้
โห อันนี้ก็ดอกนึง
สวย
ขาง่ายมากโอ้
เอา
ผุนดอกนึง
เอาถอยมาแม่น้องขวัญ
เดี๋ยวจะมานี่ เอา
ได้กี่ไก่ได้ลูก
อันนี้ก็ได้
ได้ปะ
โอ้
โอเค
นี่เลยนี่
ดอก
เนี่ย คุณ
เป็นตายเลย
นี่ครับเก็บไปเก็บมากำลังเสียเต็มตาพี่น้อง <laughs> ฝีมือน้องขวัญ
มา
ลุยครับผม
โอ้ ดอกไง
งามแท้น้องขวัญ
โอ้ นี่
ลงตา
จุ๊บ
งามถูกต้อง
มาเบิ่งอีกอัน
คุณแม่เอิญเราคุณ
ดอกนี้ นัก
นี่แล้วลูก นี่ด้านดอกนึง
ยึบนี่ ได้อีกดอกนึง
ตัวจุ่มๆน้องขวัญเห็นไหม
สองจุ่มเด่น
เดี๋ยวไป
อยาก
วางก่อน
อ๋อล้างตาก่อนลูก เอาตาไหมพ่อ โอเค
เก็บเลย
ลุยครับผม
นี่ได้อีกดอกนึงอ่ะ
ถอยมาโอเค
ว่าจะถอยเหยียบแล้ว
เหยียบยังไง
นี่
ไปน้ำแม่
ไหนแล้วแม่โอ้
จักดอกน้องขวัญ
สองดอกอ่ะดอกนึง
ไปเอาลาก่อน
สามดอกสี่ดอกห้าดอกจ้ะ ดอกนี้ก่อน อึ๊บ นี่ฝุ่นสองดอก
ไปว้าตอนนั้น บานแล้วน้องขวัญ
บานบัก
เอาเลยเอาเลย
เออ
เอาเลย
เออ นี่ ขาเถาไหม อ๋อขอหนังพูดดอกนี้ นี่มาโอ้หมวกกันน็อกเลย
มันก็นอก
หัว
โอ้ใหญ่ขนาดพี่น้องดอก
จึ๊บโอ้
ปาดขาบ่อยากเข้าเป็นแข็งอ่ะทางเทิงอีกดอกนึงมันนี่ ใช่ละ
ได้ละได้ละ
นี่ดิ นะครับ เต็มมือเลยน้องขวัญ สวย
นี่สองดอก นี่จะเห็ดก่อแดงน่าจะเป็นซี่จีนะผุยดอกนึง
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นซี่จี
น่ะ ว้าเอาไว้ก่อน นี่
ใส่
อีกจีนึง
ซี่จี
เป็นจีนึง
อีกจีหนึ่งทางนี้เป็นซี่จี
เฮ้ย
สวย
มา
ฮะ
หนึ่งดอกเลย
หนึ่งดอกครับผมน้องขวัญว่า
เหมือนฟ้าแฝดเลยข้างคือ
ไปอีก ไปตามน้องขวัญไปเลยครับผม จักดอกน้องขวัญ
หนึ่งดอก
แล้วบอกขัง
ป๊าดเป็นไงแท้ดอกนี้
ไม่เหมือนหมวกกันน็อกเลย
หมวกกันน็อก
ขาแข็งนิดนึง
ก็เดี๋ยวว่าลูก
เอาปะ
เออ
โอ้ยตีขาด ขามันแข็งครับผม
ไปขึ้นไปอีกพุ่น
พุ่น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 
เดี๋ยวมาหัวนี้
เห็นบ่น้องขวัญ
เห็นแล้วนั่นเด้
ว้าวนี่ดอกนึงอ่ะ นี่
เหยียบไปลูก
เฮ้ยอย่ามันเหยียบเอาดอกนี้ก่อนลูก โอ้ยหนอน
ดอก
พุ่นมา โอ้น้องขวัญเฮ้ย เก็บสวยงามแต่
จึ๊บ
สวย
ไปฮะอ่ะแม่นี่ นี่จ้าเห็ดก่อแดงหนึ่งดอกจ้ะ
นี่ครับกำลังบานเนาะน้องขวัญ
นะ มันไก่เถาละมั้ง ยังต่อ
อ่ะจูมหนึ่งครับผม
พออยู่กลางทาง
<laughs> พออยู่กลางทาง อ่ะจูมหนึ่งครับผมน้องขวัญด้วย
อยากเก็บมันสิตกเหว
<laughs> ขาใหญ่เบิ่งจับกันไว้
ปาด มาก็ตัดเอาพัก
มา นี่ดอกใหญ่มาก
ดอกว่าไง
ขากันไง
เอา
ปุ๊บโอ้
เกือบว่าเขาหยุดจะได้
ไปยังต่อ
เอาเฮ็ดหยังน้องขวัญ
เห็ดหยังล่ะอ๋อเห็ดผึ้งเขามั้ง
เห็ดผึ้งทองคำ เห็ดผึ้งเหลือง
โอ้
ให้แม่เคลียร์บัดนี้
หยัง
เป็นไดน้องขวัญเมื่อยบ่
เมื่อย
โอ้พี่น้องเอ้ยครับมื้อนี้ผลงานน้องขวัญโอ้ยหมานเติบเนาะน้องขวัญหมานบ่
มา
หมานเมื่อยพร้อม
เมื่อยพร้อม
ครับโอ้ยเห็ดก่อแดงเกิดเป็นหมู่เด้พี่น้องพุ่นนะครับเบิ่งครับโอ้ยงามงามพี่น้องเอ้ยครับน้องขวัญเจ็บจนมือสั่นมื้อนี้ <laughs> มือลั่นๆเลยมื้อนี้มาเบิ่งผลงานน้องขวัญครับผม <laughs> เห็นนะครับอุ้ยเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยครับมีแต่จุ่มๆเนาะมื้อนี้ครับหมานครับพี่น้องครับ
ดอกนี้จูมก็มี
แม่นดอกนี้จุ่มดอกใดแม่น้องขวัญ
นี่ดอกนี้
ใช้น้องขวัญเจ็บดอกใดเนี่ย
เก็บดอกนี้หมดเลย
เจ็บหมดเลย <laughs> คุณนะครับโอ้ยหมานครับเอายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องขวัญเด้อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้กาที่ขอกลับบ้านก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
จ้า
ครับไปน้องขวัญกลับบ้านครับผม ไปบ้านน้องกันพี่น้อง
ไป
ครับโอ้ยรุ่นน้องขวัญจะว่าล่าพี่น้องเลย
ไปทางแดดต่อมา